สวัสดีค่ะ ครูนิดหน่อยนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาบอกให้พวกเรารู้ว่าเราจะพบกันในวันจันทร์ที่ หก กันยายนนะคะ เราจะมาเรียนในส่วนของละครหุ่นสร้างสรรค์นะ คุณครูก็เลยมาบอกพวกหนูก่อนว่าเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสีนะคะ อาจจะเป็นสีไม้ สีโปสเตอร์ สีน้ำ หรือสีอะไรก็ได้นะคะ สีเมจิก หรือว่าสีอะไรก็ได้เนาะ ที่หนูมีอยู่ที่บ้านเนาะ ใช้ที่ใช้ในการตกแต่งตัวหุ่นได้นะคะ หรือว่าจะเป็นสีเมจิกแบบนี้ก็ได้นะ ดินสอ ดินสอนะคะ จะเป็นดินสอกด ดินสอไม้ หรือดินสอเปลี่ยนไส้อะไรก็ได้เนาะ ที่หนูใช้กัน ยางลบเนาะ กาว จะเป็นกาวลาเท็กซ์ก็ได้นะคะ ที่เป็น เอ่อ ขวดสีขาวๆ อือฮึ แบบนั้นก็ได้ หรือถ้าใครไม่มีกาวก็เทปใสก็ได้นะคะ หรือจะเป็นกาวสองหน้าก็ได้เนาะ ที่พอจะติดหุ่นไว้ด้วยกันได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย อย่าลืมกรรไกรนะ กรรไกรด้วยนะคะ หรือไม่ก็คัตเตอร์ก็ได้ค่ะ ซึ่งการที่ครูมาบอกในวันนี้เนาะ เพราะเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์กันก่อน ถ้าคุณครูบอกพรุ่งนี้ก็อาจจะเตรียมกันไม่ทันนะคะ มันจะเป็นรูปร่างอย่างนี้เนาะ ซึ่งถ้าคนที่มีถุงเป็นถุงกระดาษอะค่ะ ก็สามารถนำมาเรียนในวันพรุ่งนี้ได้เลย แต่ว่าถ้าใครไม่มีนะคะ คุณครูก็จะเป็น เอ่อ มาออกแบบประดิษฐ์ถุงนะคะ เป็นกระดาษรีไซเคิลเนาะ หนูจะใช้กระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกระดาษ เอ สี่ เนี่ย เราก็จะง่ายต่อการตกแต่งเนาะ แบบนี้ ตกแต่งให้เป็นลวดลายนะคะ ครูจะสาธิตนะคะ การพับกระดาษเนาะ ตอนแรกเราจะต้องพับครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ พับครึ่งหนึ่ง แบบนี้ แล้วต้องอย่างนี้นะคะ แล้วพับครึ่งหนึ่ง ให้เหลือตรงนี้ไว้สักนิดนึงนะคะ โอเค ต่อไป ก็จะเป็นการพับมุมเข้ามานะ พับมุมเข้ามาแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ จากแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็จะพับมุมเข้ามาแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านนะ ทั้งสองด้านเลย ให้เท่ากันนะคะ จะพับเข้ามาให้มากหรือน้อยก็แล้วแต่เราเลยเนาะ โอเค มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้สองด้านพับเข้ามาหากันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ กระดาษที่เป็นแบบนี้นะคะ เหมือนหนูพับลงมาใช่ไหม นี่มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วหนูก็พับลงมาให้ทั้งสองด้านนี้เท่ากันเนาะ มีขนาดเท่ากันนะคะ จากนั้นพอพับเสร็จแล้ว ก็พับอีก พับให้เข้ามาอีก จึง โอเค แบบนี้ ให้เข้ามาเป็นแบบนี้ จากที่อยู่แบบนี้ใช่ไหม เราก็พับให้เข้ามาเป็นแบบนี้ ก็แล้วแต่เลยว่าเราจะเอาแคบหรือว่าเอากว้างขนาดไหนนะคะ เห็นไหม จากแบบนี้ มาเป็นแบบนี้นะ ทำทั้งสองด้านเหมือนกันค่ะ ทั้งสองด้านเหมือนกันนะ โอเค อู้ ชึบ ชึบ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะ มันก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะคะ รูปร่างแบบนี้นะ โอเค จากนั้นนะคะ คุณครูก็จะใช้เทปใสเนาะ หรือจะใช้กาวก็ได้ ถ้าใครมีกาวนะคะ คุณครูจะใช้เทปใส ติดลงไป ให้มันอยู่นะ ให้มันอยู่แบบนี้ ให้มันไม่เด้งออกมานะคะ ตัดไปเลย ชึบ จะติดแนวไหนก็ได้นะคะ ไอ้ตรงนี้ ครูไม่ได้อะไรนะ ให้มันอยู่เฉยๆนะคะ ติดลงไปจืด โอเค ติดทั้งสองด้านนะคะ แบบนี้นะ ให้มันอยู่แบบนี้ ปกติแล้วมันจะเปิดได้ใช่ไหม มันจะเปิดได้แบบนี้นะ คุณครูก็ติดลงไปให้มันแนบลงไปนะคะ ก็ติดทั้งสองด้าน ถ้าใครมีถุงกระดาษนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เอาถุงกระดาษมาได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีนะคะ สามารถที่จะทำแบบคุณครูได้นะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เราลองเอามือสอดลงไป นี่ไง มันจะเป็นแบบนี้ จึ๊ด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 ได้แล้วค่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะ มันจะเป็นแบบนี้ จึงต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 ึง อันนี้นะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อเตรียม การเรียนในวันพรุ่งนี้นะคะ อันนี้คุณครูมา เพราะว่ากลัวมันจะสอนไม่ทันนะคะ ในเรื่องของการทำเป็นถุงนะคะ พรุ่งนี้เราจะมาเรียนกันนะคะ ในเรื่องของหุ่นกระดาษนะคะ แล้วพบกันนะคะ